ครับขอความกรุณานะครับขณะนี้เวลาล่วงเลยไปแล้วนะครับ เดี๋ยวฝนฟ้าจะคะนองนะครับ
มันบ่กระน้องแล้วมันก็ดำ
ถ้า ครับแถวเกินนะครับขอความกรุณาตัดลงด้านหลังนะครับเพราะว่าตอนนี้ตรงกลางนะครับตรงกลางมันแน่นนะครับ ทางน้องๆที่กำลังเดินทางเข้าสู่ลานกิจกรรม ขอความกรุณาเร่งนิดนึงนะครับเพราะว่า ผู้ร่วมกิจกรรมที่ยืนรออยู่ก็ รอมาสักพักแล้วนะครับ ครับตรงกลางตอนนี้นะครับ ของกองโพนกับพังเคน แน่นนะครับแน่น ด้านหลังมือแต่ไหลคนข้างหน้าเลยนะครับเพื่อให้มีพื้นที่สำหรับลำนะครับ มันล้นนะครับมันล้นลงไปยัน พื้นที่ สนามหญ้านะครับ
ตั้งไล่สดนี่บ้านเฮาสิได้เจ้าคนก็ว่ากันบ่ได้เด้อแท็กได้เท่าใดก็สิเอาเท่านั้นเด้อ <laughs> โอ้ยอันซ่อนตัวน้อยๆเอาป้อไอ้แป้นี่เด้
ครับขอสักอีก 5 นาทีนะครับ5 นาทีเราจะเริ่ม รอบนะครับ ท่านที่อยู่ด้านหลัง